โรงเรียนพุทธิโสภณโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ตลอดจนครูผู้นำยุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดทุกท่านนะคะ ดิฉันนางวราพรอัธธรรมสุนทร หัวหน้ากิจกรรมยุวกาชาดโรงเรียนพุทธิโสภณ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีสวนสนามและปฏิญาณตนในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นดิฉันให้ขอ อนุญาตแนะนำท่านประธานในพิธี นะคะและแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะท่านเป็นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หรือเป็นแม่เมืองเชียงใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ท่านนายกเหล่ากาชาดอินทิราสุภาแสงค่ะ ต่อไปนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีวันนี้นะคะท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งท่านรองอภิชาติรัตนยันยงค่ะ ต่อไปนะคะท่านเป็นแขกผู้มีเกียรติมาจากเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันคณะกรรมการเหล่ากาชาดเชียงใหม่นะคะท่านที่หนึ่งคุณเพิ่มศรีปั้นทอง ท่านที่สองคุณลัดดาสุดายุรัตน์ค่ะ ท่านที่สามคุณภาวิดาวรรัตน์สุภา ท่านที่สี่นะคะคุณพัชจิราสามบูรณพันธ์ ค่ะในนามของโรงเรียนพุทธิโสภณและโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะและใน